เพื่อนๆ <coughs> เมื่อกี้ ไป ทำบุญถวายสังฆทานให้ แม่แล้ว ก็เลยตอนนี้ประมาณสิบโมงนิดๆ ก็เลยมาเดินเล่นชายหาด เห็น ทะเล ก็ชอบ แล้วก็ตอนเนี้ยคนยังไม่ค่อยเยอะไง ก็เลยเออมาเดินเล่น แล้วก็จะลงไปที่โป๊ะหน่อย ชายหาดบางแสนนะคุณ เหมือนเป็นคนชอบทะเลเนาะ แต่ พอเห็นทะเลก็อยากมาเดินตรงนี้แหละ แต่ว่าที่ว่าแต่ก็คือ อยู่ที่นี่มาแปดปีแล้ว ไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้ลงมาหรอก เพราะว่าขนพาเขาไม่ค่อยพามา เขาอะไรไม่รู้อ่ะ อืม เออ แต่ตรงนี้เขาไม่มีเตียงนะ เขาจัดเตียงเป็น เป็นล็อกๆเตียงคือตรงนู้น กับตรงนี้ แต่ช่องว่างตรงนี้สงสัยจะให้คน ที่ไม่ได้ นั่งเตียงแต่ก็ใช้ เสื่อเอา นี่เขาบอกว่าไงเทศบาลเมืองแสนสุข ข้อควรระวังในการใช้ทุ่นลอยน้ำ เด็กต่ำกว่า สิบสี่ อยู่ในความดูแล หากคลื่นลมแรงงดใช้บริการทุ่นลอยน้ำ และใช้บริการด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าถ้าลมแรงเนี่ยมันก็ตีทุ่นกระเจิดกระเจิงเหมือนกันไง ตอนนั้นเพื่อนก็มา น่าจะ กุมภามั้ง จำไม่ได้แล้ว ก่อน ตรุษจีน เราก็มาเล่นตรงนี้กันแหละ แต่ว่าคุณอารมณ์อ่ะ วันนั้นเขา มีงานทำเขาก็เลยไม่ได้มากับเรา วันนี้เราบอกว่าเราอยากจะมาทะเลซะหน่อย นี่ไง วันที่ไม่ค่อยมีคนเนี่ยเราชอบ มันโล่งดี แล้วก็หายใจสะดวกด้วย เดี๋ยวหันหน้า หาตัวเองมั่ง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมเพื่อน ผมกระจุยกระจายอีกแล้ว ลมแรง โอ้โห ผมดูไม่ได้เลยคุณเลย เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อน นู่น
ที่นี่ปลอดเตียง
บริเวณนี้ นั่นแหละ เขาบอกอยู่ ว่าตรงนี้ปลอดเตียง แล้วก็ตรงนู้นถึงจะมีเตียง ได้มาสูด อากาศบริสุทธิ์ รู้สึกว่า จะสดชื่นดี แล้วก็ตอนเช้าที่ยังไม่ค่อยมีคน เพราะวันนี้วันศุกร์ไงคุณ ศุกร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบห้าดีเนาะ เพราะว่า ยี่สิบห้าเดือนมีนา สองห้าห้าเก้า แม่ แม่เสียไง แล้ววันนี้ก็เลยมาทำสังฆทานให้แม่ ครบรอบน่าจะหกปีแล้วแหละ ขอพรจากแม่ แม่ช่วยถูกหวยหน่อยนะ อยากไปเที่ยวต่างประเทศ สามีบอกว่า ไม่ให้ควักเงิน ที่มีอยู่แล้วออกไปเที่ยว ต่างประเทศทีละเป็นแสน เพราะยังไม่รู้ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าเราควักทีละเยอะๆ โอกาสที่ เรา จะเลี้ยงชีพยันอายุแปดสิบห้าทั้งสองคน เงินมันจะหมดก่อนไง พูดถึงเพื่อนที่มีบำเหน็จบำนาญเขาก็มีบำเหน็จบำนาญกินกันเนาะ แต่เรา retire early สิ early retire อ่ะ เราก็ ไม่ได้มีบำนาญกินกับเขา เราก็มีเงินเก็บ ออมของเรามา สามารถ อยู่ได้ถึงสิบห้าปี ใช้ตามสบายแต่ ห้ามฟุ่มเฟือย จะเป็นเช่นนั้น โอเค วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะเพื่อนนะ ไม่มีอะไรเลย ชอบเห็น ชายฝั่ง กับคลื่น ก็เลยมาเดิน แล้วก็จะส่งให้เพื่อนดู มีแต่บรรยากาศนะ แล้วตอน ตอนเย็นเราจะไปเดินตลาดนินจา แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกเนาะ เพราะมันก็ไม่มีอะไร เพราะเราเคยถ่ายแล้วไง เรากลัว มันจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจ โอเค แค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ